หมู่บ้านเดียวกันเลยมา
ยังไงเราก็ดูไม่ได้เรามีแต่มโนตามเขาตามที่เขา
เนี่ยหนูจะเข้าไปยังไงอะไรยังไงตอนแรกอะ
เรามีรายได้อะไร
การค้ามนุษย์ปัญหาระดับประเทศ สถานการณ์ที่โหดร้าย เหยื่อจำนวนมากที่รอการช่วยเหลือ จังหวัดสระแก้วไม่เคยละเลยที่จะวางแนวทางป้องกันและแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์
ในเรื่องการป้องกัน นะครับเนื่องจากจังหวัดสระแก้วเนี่ยเป็นจังหวัดที่มี พื้นที่ติดแนวชายแดนประเทศกัมพูชา มีระยะทางถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้า กิโลเมตรนะครับซึ่งระยะทางเนี่ยค่อนข้างยาว แล้วก็แนวชายแดนก็จะเป็นแผ่นดินต่อแผ่นก็ทำให้การสัญจรหรือการข้ามไปยัง ฝั่งประเทศกัมพูชาเนี่ยทำได้ง่ายขึ้น ซึ่งปกติของเราก็จะมีแนวชายแดนเนี่ยจะมี กองกำลังของทางทหารหรือทางตำรวจตระเวนชายแดนนะครับรับผิดชอบเป็นอำเภอเป็นอำเภอไปส่วนการที่จะ ระวังป้องกัน หรือ ป้องกันไม่ให้คนไทย ลักลอบออกไปทำงานยังประเทศ กัมพูชาตามที่ว่าก็คงจะต้องทำความเข้าใจหรือปลูกจิตสำนึก ให้คนที่เขาข้ามไปเนี่ยรู้ว่าการกระทำของเขาเนี่ยมันเกิดความเสียหายทั้งระบบเศรษฐกิจหรือคนไทยเนี่ยได้รับผลกระทบได้รับความเสียหาย ควรจะต้องหางานหาอาชีพที่สุจริตให้เขามีทางเลือกนะครับแล้วก็ ให้เขามีจิตสำนึกว่ามันผิดต่อกฎหมายหรือผิดต่อศีลธรรมนะครับในช่วงปี หกสี่ หกห้า ที่ผ่านมาเนี่ยที่มีการช่วยเหลือคนไทย บางคนก็คือหลังจากถูกบังคับให้ทำงานแล้วก็จะร้องขอผ่านทางสถานทูตบ้างผ่านทาง เพจต่างๆในการขอความช่วยเหลือบอกว่าเขาถูกบังคับใช้แรงงานหรือบริการเพราะฉะนั้นแม้คนที่ถูกหลอกเนี่ยจะถูกหลอกไปทำงานแถวศรีหนุสวายเลียงซึ่งอยู่ติดกับติดประเทศเวียดนามใกล้กับแนวชายแดนจังหวัดตราดก็ไม่สามารถที่จะผลักดันส่งกลับทางจังหวัดตราดได้ก็จะมาออกที่จังหวัดสระแก้วเลยทำให้จังหวัดสระแก้วเนี่ยเป็นที่รองรับ บุคคลที่ที่เดินทางกลับเข้ามาหรือมีการช่วยเหลือกลับเข้ามาเมื่อมีการรับแล้วสอบปากคำแล้วปรากฏว่าเป็นเหยื่อก็จะต้องมีการรับคำร้องทุกข์ในพื้นที่จังหวัดสระแก้วเลยทำให้คดีค้ามนุษย์เกิดขึ้นในจังหวัดสระแก้วที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อสองปีที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างเยอะครับ
จังหวัดสระแก้วยกระดับพร้อมวางแนวทางป้องกันการค้ามนุษย์ให้ทันต่อสถานการณ์ เพราะไม่ต้องการให้ใครต้องตกเป็นเหยื่อเพิ่มอีกแม้สักหนึ่งราย
ก็สำหรับเหยื่อเนี่ยเราก็ให้คำแนะนำนะคะให้คำแนะนำแล้วก็ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นตามชายแดนเนี่ยเราก็ประสานกับทางสถานีตำรวจภูธรต่างๆนะคะเพื่อที่จะให้มีการป้องกันไม่ให้ออกไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็หน่วยงานของเราก็สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด ในแต่ละจังหวัดนะคะจังหวัดตราดจังหวัด จันทบุรีนะคะก็ก็เราก็จะประสานงานกันนะคะนอกจากนี้ก็จะเป็นหน่วยวันโฮมวันโฮมพม.ของแต่ละจังหวัดนะคะก็ก็จะมีการเชื่อมโยงข้อมูลให้นะคะแล้วก็มีการประสานงานในการป้องกันเนาะสำหรับคนที่ยังไม่ไปเนี่ยพม.เองเนี่ยก็มีภารกิจในการรณรงค์ป้องกันนะคะ ไม่ให้ออกไป หรือว่าไม่ให้ถูก ค้าค้ามนุษย์นะคะก็จะรณรงค์ในโรงเรียนแล้วก็รณรงค์ในตามสถานที่สำคัญต่างๆนะคะเพื่อให้ความรู้ในเรื่องนี้โดยมีการจัดทำโครงการในการรณรงค์ป้องกันการค้ามนุษย์ขึ้นนะคะในในของแต่ละจังหวัดนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญแล้วก็ในปีหกเจ็ดเนี่ยทางพมจ.สระแก้วนะคะก็ได้ของงบประมาณทางจังหวัดเพื่อที่จะ ทำโครงการรณรงค์ป้องกันไม่ให้ออกไปค้ามนุษย์ในในพื้นที่จังหวัดชายแดนนะคะเพื่อให้เด็กนักเรียนหรือว่าประชาชนทั่วไปได้ตระหนัก ได้ตระหนัก ถึงปัญหาต่างๆในเรื่องของการค้ามนุษย์นะคะนอกจากนี้เนี่ยเรายังมีเครือข่ายเครือข่ายเด็กนักเรียนเครือข่ายอพมก็คืออาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเนี่ย ให้การเฝ้าระวังในระดับพื้นที่นะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่ทางกระทรวงพม.มีศูนย์ช่วยเหลือสังคมระดับตำบลขึ้นของจังหวัดสระแก้วเนี่ยเรามีจำนวนหกสิบเก้าแห่งมีทุกตำบลซึ่งเรามีคณะทำงานอันนี้เราก็ให้คณะทำงานของเราเนี่ยซึ่งก็ประกอบไปด้วยผู้นำท้องถิ่นท้องที่ เจ้าหน้าที่ต่างๆนะคะของของในระดับตำบลแล้วก็อาสาสมัครพัฒนาสังคมในระดับตำบลเนี่ยลงไปในแต่ละ หมู่บ้านนะคะเพื่อให้ความรู้ในเรื่องนี้เพื่อป้องกันรวมทั้งป้องกันในเรื่องของ ยาเสพติดด้วยนะคะนอกจากค้ามนุษย์นะคะ ถ้ามีปัญหาอะไรก็ให้โทรปรึกษา พัฒนาสังคมหรือพม.นะคะสายด่วนนะคะก็คือ หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ นะคะโทรได้เลยไม่ต้องเสียเงินนะคะแล้วอีกอันนึงเราก็มีโปรแกรม อี เอส เอส ขึ้นตอนนี้เนี่ยแจ้งเหตุในภาวะฉุกเฉินน่ะนะคะอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากก็ขอให้พี่น้องเนี่ยไปเพิ่มไปเพิ่มเป็นเพื่อนในในโปรแกรม อี เอส เอส แจ้งเหตุทางสังคมภาวะฉุกเฉินนี้นะคะ เพื่อที่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นก็จะได้ทันท่วงทีแจ้งเหตุอยู่ที่ไหนจะบอกเลยในในโปรแกรมนี้ค่ะซึ่งตอนนี้ทางกระทรวงพม.กำลังรณรงค์อยู่นะคะอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากที่สามารถป้องกันแล้วก็เข้าไปช่วยเหลือได้ทันท่วงทีต้องระวังนะคะอย่าได้ออกไปเนาะมันไม่ดีเท่าประเทศไทยหรอกนะคะที่อื่นนะคะ